สวัสดีครับ ติดตามความเคลื่อนไหวข่าวกีฬาภาคดึกกันนะครับ เราเริ่มกันที่เรื่องของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ คุณเศรษฐานะครับ เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกันนะครับ ในโครงการ 1 กีฬา 1 รัฐวิสาหกิจนะครับ โดยมีภาคเอกชนเข้าร่วมและวงเงินรวมกว่า 1,640 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการสนับสนุนสมาคมกีฬาจากหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชน ประกอบด้วยผู้ให้การสนับสนุนทั้งสิ้น 38 หน่วยงาน สมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยได้รับการสนับสนุนจำนวน 87 สมาคมนะครับ โดยวงเงินที่จะสนับสนุนไปยังสมาคมกีฬาต่างๆ ก็มีจำนวนประมาณปีละ 500 ล้านบาท คิดเป็นวงเงินรวมทั้งสิ้น 1,640 ล้านบาท และจะสนับสนุนต่อเนื่อง 4 ปีครับ โดยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็กล่าวว่าการลงนามบันทึกข้อตกลงวันนี้ถือเป็นเวลาที่เหมาะสม รวมทั้งการที่สมาคมกีฬาต่างๆ ได้รับการอุดหนุนจากรัฐวิสาหกิจทำให้มีเวลาการวางแผนเรื่องงบประมาณ ทั้งหมดนี้เกิดจากความร่วมมือของคณะทำงานที่มีความโปร่งใส มีการคัดเลือกอย่างเป็นธรรม ส่วนเรื่องงบประมาณที่สนับสนุนการกีฬาแม้ว่าจะลดลงทุกปี แต่ในฐานะที่ยังเป็นนายกรัฐมนตรี จะไม่ให้วงการกีฬาต้องขาดเงินงบประมาณ เพราะเป็นเรื่องสำคัญ พร้อมทั้งได้เน้นย้ำให้ใช้งบประมาณเป็นไปอย่างถูกต้องปราศจากการทุจริตประพฤติมิชอบ และจะดูแลนักกีฬาที่ทำชื่อเสียงให้กับประเทศอย่างเต็มความสามารถ รวมไปถึงหากไม่ได้เป็นนักกีฬาแล้ว ก็เป็นหน้าที่ของกระทรวงทบวงกรมต้องพิจารณาจ้างบุคคลเหล่านี้เข้ามาเพื่อให้มีอาชีพการงาน และสามารถอยู่ได้อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีต่อไปครับ